โอ้คุณไม่ยอมรับตอนนี้หรือคุณไม่แน่นอนมากฉันไม่เข้าใจคุณด้วยซ้ำอะไรนะคุณยังอยากวิจารณ์ฉันอยู่เหรอฉันไม่ต้องการให้คุณดูแลฉันเหรอ ฉันไม่ใช่สิ่งนี้ ถลา โอยลื่น ใครกล้าแอบโจมตีชายชรา จูจูอย่าส่งเสียงนะลืมไปแล้วว่าเราอยู่ที่ไหน หากหมอชั่วพบว่าเราแอบสอดแนมเธอในภายหลังอาจารย์จะต้องถึงวาระ นั่นคือสิ่งที่ฉันเพิ่งพูดไปใช่ไหมฉันจำได้ว่ามันเป็นกลอุบายของเยเวนโออย่างชัดเจน ถูกต้องนี่ไม่ใช่แค่กลอุบายของยูเวนโมเท่านั้นแต่ยังรวมถึงคุณลักษณะเครื่องหมายวิญญาณน้ำแข็งของยูเวนโม ด้วย โอ้พระเจ้าฉันไม่ใช่ผนึกวิญญาณที่กลายเป็นหินเหรอ รูปแบบจารึกที่ฉันเพิ่งแกะสลักให้คุณนั้นเทียบเท่ากับการสร้างเครื่องหมายวิญญาณอีกอันให้กับคุณ แม้ว่าคุณจะไม่มีดวงวิญญาณที่สอดคล้องกันแต่คุณยังคงมีพลังคุณลักษณะที่สอดคล้องกันได้ซึ่งเป็นความช่วยเหลืออย่างมากในการต่อสู้ อย่างไรก็ตามผนึกวิญญาณปลอมนี้จำลองมาจากผนึกวิญญาณของผู้อื่นและพลังที่สามารถนำมาใช้นั้นมีจำกัด ไม่นี่มันสุดยอดไปแล้ว ใช่แล้วสำหรับเรานี่คือทุกสิ่งที่เราไม่กล้าแม้แต่จะคิด บอสคุณดีกับพวกเรามาก ฮะ โอเคหยุดตื่นเต้นได้แล้วดวงวิญญาณไม่ได้มอบให้คุณฟรีๆโปรดฝึกฝนอย่างหนักเพื่อฉันหากคุณต้องการติดตามฉันคุณต้องไม่ลาหลังผู้อื่นด้วยความแข็งแกร่ง ใช่แล้วเราต้องฝึกฝนอย่างหนักและผ่านไฟและน้ำโดยไม่ลังเล พวกคุณฉันพึงเห็น หมอใจร้ายหมอใจร้าย เราจะได้พบคุณ ตอนนี้เราไม่เห็นอะไรเลยไม่ต้องกังวลหมอชั่วร้าย อาจารย์บอกฉันก่อนจะจากไปว่าเรื่องทั้งหมดควรเป็นไปตามคำพูดของคุณอาจารย์ Evil Doctor ก็ไม่เลว ยังไงก็ตามคุณเคยได้ยินเกี่ยวกับสถานที่ที่เรียกว่าเฟยอยู่นอกอาณาเขตบ้างไหม โล่งใจ เลขที่เกิดอะไรขึ้นกับคุณคุณต้องการให้ฉันตรวจสอบให้คุณหรือไม่ ทำไมจู่ๆหมอชั่วถึงถามเกี่ยวกับสถานที่นี้ ไม่อย่าบอกเย่เฉียนหมิงเรื่องนี้ด้วยหากคุณสบายดีกลับไปที่อาณาจักรสีดำทันทีอย่าตามฉันมา ฉันปลอดภัยแล้วถ้าฉันต้องการกำจัดคุณคุณจะไม่มีวันพบฉันรู้ไหม ใช่เราเข้าใจ ทำไมคุณถึงตกลงลืมไปแล้วเหรือว่าอาจารย์ เงียบเงียบ ปากของคุณยังคงเหมือนเดิมคุณไม่มีความรู้อยู่เสมอและสมองของคุณก็ขาดความแข็งแกร่งอยู่เสมอ หันหลังกลับ คุณไม่ชอบฉันอีกแล้ว นี่กลายเป็นการเหยียดหยามได้อย่างไร นั่นสินะ คุณกำลังมองหาใคร ฉันชื่อชิวฮอกซีอันจากร้านขายยาและฉันต้องการตามหาหัวหน้าร้านขายยาฉันอยากทำยาให้กับทีอันไซกรุ๊ปด้วยแต่ฉันไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า โอ้แค่นั้นไม่เป็นไรเพียงลงนามข้อตกลงเพื่อปรับแต่งยาสำหรับกลุ่มทีอังไซ โดยเฉพาะ ไม่มีปัญหาอย่างแน่นอนเมื่อพิจารณาจากคุณสมบัติของคุณใบสั่งยาฉันจะให้สิ่งที่คุณต้องการด้วย เยี่ยมเลยแต่ตัดสินใจได้ไหม แน่นอนฉันขอบอกเป็นความลับว่าฉันเป็นหัวหน้าร้านขายยานั้น นี่เป็นความลับระหว่างเราห้ามบอกใคร เยวิงเว่ย ผู้นำ ฉันขอโทษพี่สาวมันเป็นความผิดของฉันทั้งหมด ฉันรู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นและครั้งนี้เป็นความผิดของคุณจริงๆพี่สาวคนโต ฉันจะไปพูดคุยกับผู้คนจากทีอังไซกรุ๊ปคุณสามารถรอข่าวของฉันอย่างสงบและอย่าสร้างปัญหาอีกต่อไปกลับไป ในการวิเคราะห์ขั้นสุดท้ายสิ่งนี้เกิดขึ้นเพราะฉันและไม่มีประโยชน์ที่จะตำหนิใครเลย อย่างไรก็ตามเราเคยรุกรานผู้คนในกลุ่มที่อังไซอย่างรุนแรงเกินไปมาก่อนและฉันเกรงว่าพวกเขาจะไม่ปล่อยมันไป พี่สาวคุณอาจจะไปได้เท่านั้น ไม่เป็นไรฉันจะท้าทายหัวหน้าร้านขายยาลึกลับการแข่งขันระหว่างนักเล่นแร่แปรธาตุนั้นยุติธรรมและเป็นกลางและไม่มีอะไรจะวิพากษ์วิจารณ์ ถ้าฉันชนะคนจากกลุ่มที่อังไซจะหยุดติดตามเรื่องนี้ ถ้าฉันแพ้ฉันจะขอโทษแทนคุณไม่ว่า Luo Qingtong และคนอื่นๆจะร้องขออะไรก็ตามฉันก็ยอม อะไรนะไม่เราจะปล่อยคุณไปขอโทษแทนเราได้ยังไง หัวหน้ากิตติมศักดิ์คนนั้นแข็งแกร่งมากจริงๆไม่มีใครรู้ถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขา ดังนั้นอย่าเสี่ยงเลย ไม่ฉันต้องเปรียบเทียบนี่เป็นวิธีเดียวที่จะแก้ปัญหาได้ คุณไม่ต้องกังวลฉันได้ทะลุทะลวงไปสู่อาณาจักรแห่งนักเล่นแร่แปรธาตุในระหว่างประสบการณ์นี้แล้วและสามารถปรับแต่งน้ำอมฤตได้ด้วยเอฟเฟกต์ที่สมบูรณ์ จริงเหรอ ถูกต้องถ้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นฉันควรจะชนะการแข่งขันครั้งนี้ ภายในอารามศักดิ์สิทธิ์ต้าฉิน หัวหน้าคุณอยากแข่งขันกับยูชิงเวจริงๆหรือ ใช่แล้วการแข่งขันจะมีขึ้นในอีก3 วันและฉันจะไม่ยอมให้คุณไม่สามารถสกัดยาได้ตลอดไป ฉันเสียใจเป็นอย่างยิ่งสำหรับสิ่งที่ชิงเวกรุ๊ปทำและขออภัยอย่างจริงใจต่อคุณ แต่อีหรานพวกเขาทั้งหมดกำลังทำเพื่อฉันแม้ว่าฉันจะไม่รู้แต่ก็ไม่สามารถเพิกเฉยได้ ดังนั้นการแข่งขันครั้งนี้จึงหลีกเลี่ยงไม่ได้ดังนั้นกรุณาบอกหัวหน้าให้ท้าทายด้วย ปัญหาสามารถแก้ไขได้ไม่ว่าเราจะชนะหรือแพ้แต่ก็เรียบร้อยและเป็นระเบียบซึ่งเหมาะกับฉันมาก ยูชิงเวก็แตกต่างจากที่ฉันจินตนาการไว้เช่นกัน ดังนั้นฉันจึงอดไม่ได้ที่จะตั้งตารอ ใช่แล้วฉันเชื่อว่าคุณสามารถชนะได้บอส ฮ่าฮ่าฝ่าบาทวูฉลาดมาก โม่เฉินซวนกำลังทำอะไรอีกครั้ง เจ้านายคุณไม่รู้ว่ากิงวูได้จัดเกมเดิมพันสำหรับการแข่งขันของคุณโดยเดิมพันว่าใครจะชนะระหว่างคุณกับยู ชิงเว เขาต้องพยายามใช้โอกาสนี้เพื่อสร้างโชคลาภ ไปดูสิ ฝ่าบาทวูทรงสบายและผ่อนคลายมาก เพียงเพื่อความสนุกสนานศิษย์น้องลูโอจะไม่เขินอายขนาดนั้นใช่ไหม เป็นไปได้ยังไง ฉันแค่มาที่นี่เพื่อวางเดิมพันและสนุกไปกับมัน โอเคโอเค คุณต้องการกดด้านไหน หัวหน้าโรงพยาบาลเวชศาสตร์กดชนะฉันจะกดให้มากที่สุดเท่าที่ฝ่าบาทจะกด โอเคฮ่าฮ่านี่คือสิ่งที่คุณพูดและทุกคนที่นี่เป็นพยานคนที่ฉันกำลังแอบชอบคือเยวิงเว่ยซึ่งตรงกันข้ามกับคุณทุกประการ เมื่อเห็นว่าศิษย์น้องหลัวมั่นใจแค่ไหนหัวหน้าก็ต้องมีพลังมาก แล้วเราแต่ละคนจะเพิ่มเดิมพันพิเศษล่ะ โอเคคุณต้องการเพิ่มอะไร แล้วผู้แพ้ไม่เพียงแต่ต้องจ่ายเงินเดิมพันแต่ยังต้องตกเป็นทาสของอีกฝ่ายด้วย ฝ่าบาทวูพระองค์ทรงยอมเป็นทาสของข้าพระองค์แล้วฉันยังเป็นห่วงพระองค์อยู่ข้าพระองค์จึงอยากเปลี่ยนพระองค์ แล้วผู้แพ้คลานไปรอบๆสถาบันการศึกษาและเห่าเหมือนสุนัขขณะคลานล่ะ มันไม่เลวมันเป็นข้อตกลงแต่ฉันยังมีข่าวบางอย่างที่จะบอกคุณคุณช่วยก้าวไปข้างหน้าได้ไหม คุณต้องการพูดอะไร น้องสาวหลัวทำไมคุณถึงกังวลขนาดนี้ฉันยังกินคุณได้ใช่ไหม วังแห่งนี้แค่อยากจะบอกคุณว่าคุณจะต้องพ่ายแพ้อย่างแน่นอน อยู่ชิงเวได้ทะลุผ่านอาณาจักรนักเล่นแร่แปรธาตุและเข้าสู่อาณาจักรกึ่งนักเล่นแร่แปรธาตุแล้ว หากคุณยอมรับความพ่ายแพ้และขอความเมตตาในตอนนี้วังแห่งนี้อาจจะอ่อนโยนต่อคุณเล็กน้อย ขอบคุณมากที่บอกข่าวมากมายยอมรับความพ่ายแพ้ไม่ได้เลย ยิ่งฉันเห็นว่าคุณดื้อรั้นและแข็งแกร่งแค่ไหนตอนนี้ฉันก็ยิ่งรู้สึกแข็งแกร่งมากขึ้นเท่านั้น หากคุณไม่สามารถจ่ายเดิมพันก้อนโตได้แค่รอและจ่ายเงินด้วยร่างกายของคุณเอง คุณจะถือว่าสวยได้ตราบใดที่คุณรับใช้ฉันและทำให้ฉันมีความสุข เอามือสกปรกของคุณออกอย่าแตะต้องเธอ คุณกลับมาแล้ว ใครกล้าแตะต้องผมหาที่ตายเหรอ คุณพูดคำน่ารังเกียจและสกปรกกับเธอจริงๆฉันจะตัดเนื้อของคุณออกสักครู่ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยนะคะ